เวลาดูหนังจีนอิงประวัติศาสตร์หรือว่าหนังจีนย้อนยุคทุกเรื่องจะต้องมีบ้านไหนสักบ้านหนึ่งพาลูกชายไปสอบจอหงวน แต่เราก็ไม่รู้รายละเอียดว่าจอหงวนคืออะไร เป็นใครทำหน้าที่อะไร ถ้าจะรู้คร่าวๆก็เพียงว่าเป็นการสอบคัดเลือกคนเข้ารับราชการ จอหงวนคือใคร เราอาจจะไม่รู้เลยด้วยซ้ำนะครับว่าจอหงวนที่เราเรียกกันคืออะไร เหมือนกันกับขันทีหรือเปล่า จอหงวนคือตำแหน่งของผู้ที่สอบได้อันดับหนึ่งในการสอบคัดเลือกข้าราชการของจีนแผ่นดินใหญ่ในสมัยสมบูรณาญาสิทธิราช ในสมัยก่อนจะมีการจัดสอบประมาณ 3 ปีครั้ง และแต่ละครั้งจะมีเพียงคนเดียวที่ได้ตำแหน่งนี้ ถ้าเทียบกับจำนวนประชากรแล้ว ก็ถือว่าต้องเก่งมากๆที่จะขยับฐานันดรมาเป็นจอหงวนได้ เพราะว่าตำแหน่งนี้คือใครๆก็สามารถเข้าสอบได้ ปัจจุบันคำว่าจอหงวนใช้เรียกผู้ได้คะแนนอันดับที่1ในการสอบใดๆ หรือในความหมายทั่วไปกว่านั้น ใช้สำหรับเรียกผู้เป็นหัวกะทิในสาขาวิชาหนึ่ง การสอบที่สุดหินมาก วิธีการสอบจอหงวนในแต่ละครั้งโหดหินสุดๆ เพราะว่าตามประวัติศาสตร์ การสอบจะต้องใช้เวลาข้ามวันข้ามคืน ทุกคนจะต้องนั่งอยู่บนตั่งของตนเอง และมีฉากเฟี้ยมกั้นรอบทิศทางเพื่อป้องกันการลอก โดยจะต้องเขียนคำตอบให้เสร็จภายในเวลาที่กำหนด เท่าที่ได้ยินมาบางครั้งก็กินเวลาถึง 3 วัน 3 คืนครับ เต่ามังกรหน้าท้องพระโรง สัญลักษณ์แทนจอหงวน สังเกตได้จากในท้องพระโรงของพระราชวังต้องห้าม จะมีประติมากรรมชิ้นหนึ่งเป็นรูปเต่ามังกร ซึ่งผู้ที่สอบได้ตำแหน่งจอหงวน จะยืนเฝ้าฮ่องเต้ที่หน้ารูปหล่อเต่ามังกรตัวนี้ ยืนหัวเต่ามังกรหมายถึงจอหงวน ซึ่งก็คือคนเก่งเป็นอันดับหนึ่ง หรือผู้ที่เชี่ยวชาญเป็นเลิศนั่นเอง ด่านสุดท้ายคือขั้นตอนที่ฮ่องเต้เป็นผู้ทดสอบเพื่อหาอันดับหนึ่ง เมื่อสอบผ่านในระดับต่างๆมาถึงรอบสุดท้ายเหล่าบัณฑิตจะเข้ามาสอบในวังหลวง ฮ่องเต้ก็จะเป็นผู้ออกข้อสอบและควบคุมการสอบเอง โดยไม่ได้เป็นการคัดคนตก แต่เป็นการวัดอันดับว่าใครจะเป็นอันดับหนึ่งของแผ่นดินได้ตำแหน่งจอหงวน ส่วนอันดับที่2และ3จะถูกเรียกปังเหยียนและท่านหัวตามลำดับ หลังเสร็จสิ้นการสอบ ผู้สอบได้จอหงวนจะได้รับพระราชทานรางวัลมากมายจากฮ่องเต้ รวมถึงเสื้อนอกผ้าไหมปักที่เป็นสัญลักษณ์ของผู้สอบได้จอหงวน พร้อมทั้งมีขบวนเกียรติยศแห่จากเมืองหลวงกลับไปส่งบ้านเกิด ก่อนเข้ามารับราชการในเมืองหลวงต่อไป จนเกิดเป็นสำนวนอี้จินหวนเจียง แปลว่าสวมเสื้อไหมปักกลับบ้านเกิด ซึ่งทุกวันนี้หมายถึงคนที่จากบ้านเกิดไปทำงานจนประสบความสำเร็จ และกลับมาช่วยเหลือครอบครัวญาติมิตร และนั่นคือเรื่องที่น่ารู้ที่ทำให้เรารู้จักจอหงวนในการสอบสุดยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์จีนมากขึ้น